ดุดันไม่เกรงใจใคร มิตซูไทรทันแคปดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท มีชุดแต่งรอบคันค่ะ นี่ ภายในกว้างมากเลย ใช้สำหรับไปเล่นสงกรานต์ก็ได้นะคะ นี้เขาจะติดสติกเกอร์แถมให้ล้อแม็กซิ่งค่ะ สิบแปด นิ้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยค่ะท้ายกระบะ สเกิร์ตสีดำตัดแดงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากชมรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนานเลยค่ะ <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร มิตซูไทรทันแคปดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สนใจ ก็ ทักทาย Jeennynaja ได้นะคะ เออ ของแม่น้อง Jeenny ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด แปด หก แปด ค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จริงๆ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย love love.